บ่อน้ำดิบมีกลิ่นเหม็นและประสบปัญหามีสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินในบ่อน้ำจำนวนมาก ทำให้น้ำเน่า น้ำเสียและส่งกลิ่นเหม็นรบกวน เราได้ทำการสำรวจพื้นที่หน้างานและเก็บตัวอย่างน้ำเพื่อตรวจสอบ บำบัดน้ำเสีย และปรับปรุงคุณภาพน้ำ โดยการใช้จุลินทรีย์กำจัดสาหร่าย ไมโคร-เบลส เอฟโอจี ซึ่งมีความสามารถในการย่อยสลายสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน ควบคุมการเกิดใหม่ของสาหร่าย และใช้จุลินทรีย์กำจัดกลิ่นเหม็น ไมโคร-เบลส อี แอล เอส ซี ในการกำจัดกลิ่นเหม็น ความเข้มข้นถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้าน ซี เอฟ ยู ต่อมิลลิลิตร ตรวจสอบและรับรองโดย เอ็น เอส เอฟ อเมริกาว่าปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ติดตามผลหลังจากฉีดพ่นจุลินทรีย์เพียงหนึ่งวัน ประเมินผลลัพธ์ที่ได้หลังจากฉีดพ่นจุลินทรีย์ครบ เจ็ด วัน เป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่ง น้ำในบ่อใสขึ้นจนมองไม่เห็นสาหร่าย และมีประสิทธิภาพในการกำจัดสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน